สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับรันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เมื่อกี้เพิ่งถ่ายทำคลิปขนมไปยังไม่ได้ลงเดี๋ยวกะว่าจะลงพร้อมกันเลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว นี่เลยเป็น Jumbo Croissant นะคะ Jumbo puni maru jumbo bakery นะคะ แต่เขาจะเขียนว่า Big Croissant นะคะ Big Croissant เป็นแบบนี้ค่ะ คืออันนี้รันแกะแพ็กเกจข้างในออกแล้ว เพราะว่าแพ็กเกจมันจะขาดแล้วนะคะ ก็เลยแกะออกนะคะ ด้วยความที่ <laughs> คือมันจะขาดแล้วให้เราทำไงอ่ะ มันก็ต้องแกะออกใช่ไหมด้านหลังนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงเรียนอยู่เนี่ย เรามาเปิดกันเลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย อันนี้อาจจะไม่ได้ใส่แพ็กเกจนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจเนี่ยมันมันจะขาดแล้วรันก็เลยออกไป แต่พี่รันบอกว่าให้อย่าบีบเยอะ อย่าบีบเยอะ เดี๋ยวจะเอามาอัดคลิปให้ดูนะคะ ก็บอกขอพี่นะขอบีบหน่อยนะ เพราะว่าจะอัดคลิปพี่บอกโอเคอัดคลิปได้แต่อย่าบีบเยอะ ถ้าไม่ได้อัดอะสงสัยต้องแบบอัดคลิปอยู่ก่อนแต่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ดูตัวด้านหน้าค่ะ ตรงนี้นะคะสัมผัสเขาก็จะขรุขระขรุขระค่ะ แล้วเรามาจับกับตรงเนี้ยนุ่มมากๆเลยค่ะนี่นะใหญ่มากๆเลย ใหญ่เท่าหน้าเราเลยอะแต่ตอนนั้นเรารีวิวนี่ไปแล้วค่ะ Big Bread นะคะใครจะเข้ามาไหม Big Bread นะคะ ใหญ่เท่าหน้าเลยเลยเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ คือ Big Bread ของเรา Big Bread นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยถ่ายขี้เกียจแล้ว